สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังสิถ่ายโรบแมนโอ้ย <laughs> กำลังสิเฮ็ดแบบว่าให้ซาวคาราโอเกะกับซาวคีย์บอร์ด เป็นซาวจังหวะอยู่ในเครื่องเนี่ยเป็นซาวเดียวกันครับ เป็นซาวเสียงแชมป์ครับ อันดับแรกครับ กดเมนูบอกคือ
แม่นแม่น
เมนูครับ เมนูครับนี่นะครับ แล้วก็แท็บขวาไปทีนึงแม่นวะ
แม่นแม่นแม่น
แท็บขวา มันจะขึ้นเข้ามาจากไหนคือ
มันจะขึ้นตอนนี้มันจะยกคำว่า Style Creator
Style Creator นะครับ
Style Creator
หน้าแรกมันจะเป็น Style Creator เขาต้องกด
กดลูกศรขวา
ซ้ายขวาไป
เท่านึงแล้วก็กดลง
กดลง
กดลงเท่านึงมาหาคำว่า MIDI
MIDI
MIDI MIDI พอ MIDI แล้วเข้ากด Enter เข้าไปปั๊บ
Enter
เข้าไปปั๊บเออมันสิมาเจอไอ้ตัว MIDI All Part X
MIDI All Part X
ขีด XTP
อันนี้มันบ่ได้ตั้งค่า channel มันบ่
บ่คือมันออกมาแล้ว
โอ้
มันตั้งออกมาเท่ากับกด Enter แค่นึงโอเคแล้วก็กดออกได้เลย
โอ้อันนี้กดออกได้เลย
เอายืนยันไปแล้วว่าเจอตัวนี้
ครับสำหรับคนที่บ่ให้ได้ตั้งก็บ่รู้ครับผม เอาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ